สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าทำไมตั้งค่าพลิกคว่ำพลิกหงายมือถือเพื่อปิดเสียง โทรศัพท์เวลามีใครโทรเข้า มันถึงมี2ที่ในเครื่อง Moto G20 อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการตั้งค่า เหมือนกันแหละ <laughs> คือตั้งค่าให้เราเวลามีใครโทรเข้ามาเราพลิกโทรศัพท์คว่ำลงมันก็จะเงียบมันก็จะปิดเสียงไปแต่ก็ยังโทรอยู่นะโทรอยู่ก็ไม่ได้วางหูวางเหออะไรให้โทรไปให้เข็ดเลยแต่ว่ามันเงียบนะอันเนี้ย มันมีสองที่ตรงไหนบ้าง ต้องบอกก่อนว่า <coughs> ทำไมมันมี2ที่ ที่หนึ่งเนี่ยเป็นของ Pure Android อีกที่หนึ่งเนี่ยเป็นของโมโตโอเค ทางโมโตก็ใส่มาให้ลูกค้าก็คงไม่ทันคิดว่าเอ้ยทาง Pure Android เขาก็ใส่ลูกค้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไปตั้งค่าตรงไหนล่ะของใครอะไรอย่างเงี้ยไงบ้างอันเนี้ยถ้าคุณไปตั้งค่าตรงไอ้หูฟังโทรศัพท์เนี่ยนะอันเนี้ยเป็นของ Pure Android โอเคไหมแต่ถ้าคุณมาตั้งค่าในตั้งค่าตรงเนี้ยอันเนี้ย มันเป็นของโมโตใส่ไว้ให้ลูกค้าเป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆ ใส่ไม่เยอะเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวไม่ดี <laughs> เยอะมากไม่ดีประมาณนั้นไม่ดีตรงไหน <coughs> มันก็หน่วงเครื่องนิดหน่อยนะถ้าคุณตั้งอะไรพอเยอะๆมันก็พอถึงคุณพูดว่าถ้าเป็น Pure Android มันจะ smooth กว่าเขาว่างั้นนะจริงเท็จประการใดไปลองเล่นดูอันนี้แล้วเราไปตั้งยังไงล่ะ ไปตั้งค่าถ้าในโทรศัพท์ก็เคยบอกไปแล้วก็คือเข้ามาในตั้งไอ้ในโทรศัพท์แล้วก็ไปจุด3จุดข้างบนตรงนี้กดลงไป แล้วเราก็ไปเลือกนี่การตั้งค่ากดลงไปแล้วเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนจึกเราก็จะเห็นคำว่าพลิกให้เงียบอยู่ตรงนี้เคยบอกแล้วโอเคนะผ่านเลยง่ายเลย อีกที่หนึ่งที่เป็นของโมโตโมโตอยู่ไหนล่ะโมโตก็เข้าไปในตั้งค่าตรงฟันเฟืองตรงนี้นี่นะ ผมชอบไว้ตรงนี้มันง่ายดีแล้วเราก็ลูดหน้าจอลงไปให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนี่อย่างนี้นะ หมายถึงนี้แล้วเหรอ <laughs> โอเค เมื่อกี้เข้ามาดูมั้งอันนี้ก็มาเลือกคำว่าระบบ นี่คำว่าระบบกดลงไปตรงคำว่าระบบ แล้วคุณก็ไปเลือกตรงหัวข้อนี่ท่าทางสัมผัสตรงนี้นี่กดลงไปในท่าทางสัมผัสแล้วก็ปัดนิ้วขึ้นไปบนคือเราเลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดแบบเดียวกัน เราก็จะเห็นอะไร เราก็จะเห็นนี่ปิดเสียงเรียกเข้ามันไม่อยู่ข้างล่างสุดหรอก <laughs> มันอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยนะ <laughs> ผู้การหายอ่ะ ปิดเสียงเรียกเข้าเราก็จะเขียนว่าพลิกอุปกรณ์เพื่อปิดเสียงเรียกเข้าเนี่ยคุณก็เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองเมื่อมีใครโทรเข้ามา มันก็คุณก็พลิกโทรศัพท์ลงคว่ำลงมันก็จะเงียบไปอะไรประมาณนั้นน่ะ เปิดมันทั้งสองที่เลยก็ได้จะเปิดที่เดียวก็ได้มันก็เหมือนกันละพี่ <laughs> มันก็เพียงแต่ว่ามันเป็นฟังก์ชันทางทำงานที่ Pure Android มีกับทาง Moto ใส่ให้ลูกค้า จะเปิดในอันหนึ่งก็มันก็ใช้ได้อยู่แล้วหรือจะเปิดมันทั้งสองอันเพื่อความปลอดภัยก็ตามใจมันได้ทั้งนั้นแหละแล้วแต่พี่ชอบเลยนะอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ